เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าด้านหลังธนบัตรใบละ 20 บาท ที่มีรูปพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีใครกันบ้าง หากเพื่อนๆยังไม่รู้คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ทางเฮือนสตอรี่ขอนำเสนอเรื่องราวบนธนบัตรใบละ 20 บาท ที่มีรูปพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เหมือนกับที่อยู่จังหวัดจันทบุรี สำหรับความเป็นมาพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระบรมราชานุสาวรีย์สร้างขึ้นโดยข้าราชการและประชาชนจังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2515 เพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะปราบปรามอริราชศัตรู นำความสงบสู่ราชอาณาจักร และอาณาประชาราษฎร์และเป็นเครื่องเตือนใจชาวจันทบุรีว่าเป็นดินแดนที่พระองค์ได้ทรงรวบรวมชาวไทยผู้รักชาติขึ้นไปขับไล่ข้าศึกณกรุงศรีอยุธยาจนกอบกู้เอกราชคืนมาได้ พระบรมราชานุสาวรีย์ณสวนสาธารณะทุ่งนางเฉยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี มีรูปลักษณะพระบรมรูปทรงม้า พระที่นั่งออกศึก ทรงเครื่องกษัตริย์นักรบขนาด2 เท่าครึ่งของพระองค์จริง รอบพระบรมรูปเป็นทหารเอกคู่พระไทยทั้งสี่คือพระยาเชียงเงิน หลวงพิชัยอาสา หลวงพรหมเสนา หลวงราชเสน่หา ขุนศึกทั้งสี่ในธนบัตรใบละ 20 บาทประกอบด้วย 1. พระยาพิชัยดาบหัก 2. พระยาสุโขทัย 3. กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท 4. หลวงพรหมเสนา คนแรกแบมือไม่ถือดาบคือพระยาพิชัยดาบหักหรือทองดี คนที่สองมือซ้ายถือดาบอยู่ในฝักมือขวาชี้ไปข้างหน้าคือหลวงพรหมเสนาหรือพระยาอนุรักษ์ภูธรหรือเจ้าพระยานครสวรรค์ มือขวาถือปืนอยู่ข้างอาชาคือพระยาเชียงเงินหรือพระยาท้ายน้ำ หรือพระยาสุโขทัย ชักดาบเตรียมต่อสู้ คนที่คอยระวังหลังคือหลวงราชเสน่หา ระบุว่าหลวงราชเสน่หาเป็นบุคคลเดียวกันกับพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาท สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคงรู้กันแล้วนะครับว่าบนธนบัตรใบละ 20 บาทมีใครกันบ้าง ทหารเอกของพระเจ้าตากทั้ง 4 ท่านทาง Huan Story จะนำเสนอ เรื่องราวประวัติและความเป็นมาของแต่ละท่านในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทาง Huan Story เรื่องดีมีสาระ ครบทุกมุมมอง Huan Story